วันนี้จะมารีวิวตัวเก้าอี้นวดไฟฟ้าของบริษัท JE เก้าอี้นวดนะฮะ ตอนแรกที่ได้มาเนี่ยนะฮะ เราก็จะต้องของผมนะก็ต้องคือต้องต่อแจ็คสองตัวนี้นะครับ เข้าหากันก่อนนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นใต้เบาะนี่ก็จะเป็นเก้าอี้หนามเตยนะ แล้วพอเสร็จอะไรเสร็จก็ ยัดสายลงไป ให้เรียบร้อย แล้วก็มาเปิดเครื่อง ที่ด้านล่างตรงนี้ พอเปิด
The Bluetooth device is ready to pair.
เพราะนั้นเนี่ยก็คือ สิ่งแรกเลยก็คือบลูทูธ มีซึ่งผมได้ลองแล้วก็ใช้คำว่า เอมี่ แปดแปดแปด นะครับ เอ เอ็ม วาย แปดแปดแปด แล้วก็ connect เข้าไปจากโทรศัพท์ของเรา มันก็จะเชื่อมต่อที่ บลูทูธเข้ากับโทรศัพท์มือถือ ระบบนี้นะก็จะมีถุงลมนะอันนี้ถุงลมจะมีถุงลมอยู่ข้างใต้ เออ จะมีตัวนี้ถุงลมที่ก้านคอนะอันนี้เขาก็ต่อมาให้เสร็จ นะครับ แล้วก็ที่หัวไหล่สองอัน ที่แขน แล้วก็ที่ขา นะครับ ก็จะเป็นตรงนี้หนึ่งอัน ข้างล่างตรงนี้หนึ่งอัน อันนี้จะเป็นระบบลูกกลิ้งนะครับ เป็นระบบลูกกลิ้ง เดี๋ยวจะให้ดูว่า เป็นยังไง แล้วก็ระบบ Zero Gravity ของเขาก็ใช้ได้ นะครับ เป็นระบบเอียง หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศา อันนี้คือตัวตัวรีโมทนะฮะ ก็คือถ้าจะเปิดก็คือกดค้างเอาไว้จนระบบติดนะฮะ แล้วก็หลักการง่ายๆที่ผมจะใช้บอกเลยก็คือ หลังจากที่ได้นวดเนี่ย ตรงนี้ก็คือจำไว้เลยว่าอันนี้คอ หลัง แล้วก็ตรงนี้ก็คือที่ฝ่าเท้า เริ่มจากส่วนบนสุดของร่างกายก็คือนวดบริเวณคอ บริเวณหลัง แล้วก็นี่ที่ฝ่าเท้า อันนี้ก็เป็นระบบถุงลม ด้านข้างตรงตะโพกตรงนี้ เนี่ย เขาจะพอง นะ แล้วต่อมาก็อันนี้ก็เป็นการ นวดที่ขา นะครับ สั่งถุงลมนวดที่ขา อันนี้ก็เป็นนวดถุงลมนิรภัยที่แขน ตรงนี้ก็จะเป็นระบบนวดโดยระบบสั่นสะเทือนที่ตรงตรงนี้ นะ อันนี้ตัวฟังก์ชันเนี่ย ตัวบนนี้ก็คือตัวฟันเฟืองเนี่ยก็จะเป็น ตัวฟังก์ชันเพื่อเข้ากด เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เออ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม ซึ่งผมก็ยังไม่รู้ว่ามันต่างกันยังไงนะ แล้วก็อันนี้เป็นระบบนวดแบบโยกนะ นวดโยกจาก เหมือน มันจะเก้าอี้มันจะเอนขึ้นเอนลงเองนะ ถ้าหากกดปุ่มนี้ อันนี้เป็นปุ่มความร้อน นะทีนี้ อันนี้ให้จำง่ายๆครับ อันนี้สองปุ่มบนนี้เป็นเรื่องความเร็วของลูกกลิ้ง อันนี้เป็นเรื่องความแข็งของถุงลมนิรภัย ขึ้นลงปรับขึ้นลงได้สามระดับ อันนี้ก็สี่ระดับ ความเร็วของ speed ลูกกลิ้งที่ใช้นวดหลังนะ แล้วก็นี่เป็นการตัดระบบถุงลมนิรภัยทั้งหมดนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นตัวสั่งบังคับ Zero Gravity นะ ก็คือสามารถจะสั่งเอนหน้าเอนหลัง อันนี้ก็คือปุ่มเอนหลังนะ เดี๋ยวผมเปิดเครื่องก่อน ก็คือกดค้างเอาไว้ ห้า วินาทีนะ เห็นไหมว่าตัวเก้าอี้เขาเองก็จะเอียง ถุงลมก็จะเริ่มทำงานนะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองเข้าระบบตัวที่เก้าอี้เขาโยกเองนะ ดูที่ปลายเท้านี่ก็ได้ เดี๋ยวเก้าอี้เขาก็โยกขึ้นลงเองนะแล้วเก้าอี้เคลื่อนแล้วโยกขึ้นโยกลงเองให้เป็นตัวนี้ระบบเหมือนกับม้าโยกนะครับ โยกหน้าโยกหลังนะอันนี้ก็จะเป็นระบบโยกหน้าโยกหลังของเขา แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวหากเรามาดูที่อันนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นลูกกลิ้งระบบหมุนนะครับ สังเกตนะว่าเขาโยกขึ้นโยกลงหมุนขึ้นหมุนลงอยู่เนี่ยอันนี้ลูกตัวลูกกลิ้งที่ฝ่าเท้าเขาก็ทำงานอยู่นะเนี่ยไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะ แต่ว่าอันนี้เขาจะเป็นลูกกลิ้งหมุน เดี๋ยวผมลองวางมือให้สังเกตดูนะเห็นไหมมือมันจะขยับขึ้นขยับลงโดยอัตโนมัติอันนี้ไม่ได้ทำนิ้วนะฮะ <laughs> แต่ว่าเป็นระบบของเขาเองที่ว่าลูกกลิ้งที่ปลายฝ่าเท้า แล้วก็ถุงลมก็ทำงานพองขึ้น อันนี้ที่สำหรับปุ่มนี้ นี่สำหรับปุ่มนี้ สำหรับปุ่มตัวคล้ายๆตัว W นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นแขน อันนี้ก็เป็นเท้า ส่วนที่เราเห็นตัวนี้เป็น ลูกกลิ้งเนี่ย อันนี้ถ้าหากผมจำไม่ผิดก็คือ อยู่ที่ปุ่มตรงนี้ฮะ ปุ่ม ก็คือ ลูกกลิ้งอันนี้ บังคับโดยฟันเฟืองอันนี้ ที่จะบังคับไม่ให้ลูกกลิ้งที่ฝ่าเท้าเนี่ยเขาทำงาน อย่างที่หมุนไปหมุนมาแล้วก็หยุดจะหยุดถ้าเราสั่งตัด ก็อย่างที่ว่านี่ก็คือคร่าวๆนะ ถุงลมเขาก็จะทำงานของเขาเองอะไรต่างๆนี่ อันนี้ใช้สำหรับบีบนวดหัวไหล่สองข้างเนี่ยสอง อันนี้ก็บีบต้นคอ อันนั้นก็บีบแขน อันนี้ก็บีบตะโพกตรงต้นขาใหญ่นะครับ โดยรวมเป็นยังไงก็พอได้ อ่าอีกเรื่องหนึ่ง อันเนี้ยเป็นลูกกลิ้งแบบติดตายนะ อันเนี้ยเป็นลูกกลิ้งแบบติดตาย นะ จะมีชุดนี้หนึ่งชุด ชุดนี้อีกหนึ่งชุดนะ ไม่ใช่ลูกกลิ้งแบบราง เอส แอล ที่วิ่งขึ้นจากต้นคอลงไปตรงตรงถึงตรงนี้แล้ววิ่งกลับมา เราไม่สามารถบังคับลูกกลิ้งที่ใช้นวดให้วิ่งขึ้นวิ่งลงได้ แต่อันนี้จะเป็นแบบ fix ตายตัวนะอันนี้เป็น fix ตายตัวนี่คือหนึ่งชุด ช่วงบนก็ตรงนี้ก็อีกหนึ่งชุด ถามว่าโดยรวม happy ไหมก็พอได้นะครับ พอได้ การนวดก็ค่อนข้างแรงดี แรงดี ค่อนข้างแรงดีใช้ได้ เสียอย่างเดียวครับ เสียอย่างเดียวตอนนี้ก็คือว่า เอ่อ ไม่ได้เป็นราง เอส แอล ที่วิ่งขึ้นวิ่งลงอัตโนมัติ ที่วิ่งจากต้นบริเวณต้นคอเนี่ย ลงมาถึงบริเวณสะโพกตรงแถวเนี้ยที่ไม่ได้วิ่ง เขาจะเป็นรางติดตายแล้วก็หมุนเคลื่อนที่อยู่กับที่ อย่างอื่น Zero Gravity ก็ทำงานได้ดี Bluetooth ก็ทำได้ดีใช้ได้ ก็อีกอย่างหนึ่ง ทางช่าง ไม่ค่อยได้อธิบายว่า ทางร้านไม่ค่อยได้อธิบายว่าฟังก์ชันแต่ละอันทำยังไง สมมติว่าเราจะต้องเข้าฟังก์ชันนะฮะ ก็กดตรงนี้ทีหนึ่งนะ แล้วก็มาปลดปุ่มข้างบน ปุ่มนี้นะ ข้างบนก็จะเป็น เอ หนึ่ง เอ สอง แล้วก็ เอ สาม แต่ผมถามไปทางร้านค้าแล้วว่ามันต่างกันยังไง ก็ยังไม่มีคำตอบนะ ต้อง ลองเล่นดู อีกอย่างหนึ่งครับเป็นระบบโยกอัตโนมัติเนี่ยนะครับ เอ่อ ถ้าเราต้องการทำเป็น zero gravity เลยเนี่ย อันนี้ก็คือ เอนไปข้างหลัง เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ อันนี้เขาสามารถเอนไปข้างหลังได้แบบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ได้ประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงแปดร้อยแปด ร้อยเจ็ดสิบห้า องศาถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เนี่ยก็จะเป็นลักษณะนี้ เนี่ย นะเห็นไหมว่าตรงบริเวณอันนี้เขาถูกยกขึ้นจนเกือบหมดเลย จนสุดเลย ถ้าจะเอาลงนะฮะก็กดอีกปุ่มหนึ่ง ก็คือปุ่มนี้ ปุ่มนี้ก็จะเอาลง เนี่ยค่อยๆลงแล้วค่อยๆลง พอเราเสร็จปุ๊บตัวรูปที่เป็นเก้าอี้โยกตรงนี้เขาก็จะหยุดไปด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวลองดูใหม่นะ ถ้าผมระหว่างกดเนี่ยตัวกดตัวนี้ให้มันเอนหลังไปตัว รูปไอคอนตรงนี้ก็จะปรากฏขึ้นมานะ ไปดูนะ กดแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม นะ เก้าอี้ก็ค่อยๆเอนไปข้างหลัง เอนไปข้างหลังเรื่อยๆ ก็ ถามว่าจะแนะนำร้านดีไหม ก็ถือว่า พอใช้ได้นะ สัก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าผิดหวังเรื่องตรงที่ว่าตรงนี้ไม่ได้เป็นราง เอส แอล วิ่ง เพราะที่ได้สอบถามไปก็เขาตอบว่าเป็นราง เอส แอล แบบวิ่ง แต่ว่าโดยรวมราคานี้ผมก็ยังแฮปปี้มากนะฮะ ยังแฮปปี้มาก ก็ขอบคุณร้าน JE เก้าอี้นวดนะฮะ ที่ได้ทำโปร สิบสองจุดสิบสอง มาก็ได้ซื้อใน ช่วงเวลาที่ต้องการได้ใช้พอดีขอบคุณครับ